สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งก็อยู่ในตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สถานที่แสดงพันธุ์สัตว์น้ำตั้งอยู่ที่ถนนสุนทรเทพนะครับ หน้าวัดบึงพลานชัยตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม เป็นอาคาร2อาคารเชื่อมต่อกันนะครับ อาคารแรกประกอบด้วยห้องโถงนะครับ ห้องบรรยายห้องเทศกาลสำนักงานครับผม ห้องจำหน่ายบัตรและของที่ระลึกครับผมนี่ครับ อันนี้ก็มี information ครับผม มีเจ้าหน้าที่ในการให้การต้อนรับนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงโควิดครับ ก็ต้องใส่หน้ากากนะครับ แล้วก็มีการคัดกรองอุณหภูมิครับ อันนี้ก็จะมีเด็กมาทัศนศึกษานะครับผม จากต่างอำเภอ ต่างโรงเรียนหรือต่างจังหวัดครับ อันนี้เป็นต้นเทียนพรรษาของเมืองร้อยเอ็ดนะครับทำด้วยขี้ผึ้งแท้นะครับ อันนี้เป็นโหวตครับ เป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองร้อยเอ็ดครับผม อันนี้คือข้อห้ามนะครับในการเข้าชมครับผม ต้องปฏิบัติตามนะครับ อันนี้ จะติดตรงประตูทางเข้าเลยครับผม อันนี้ก็คือข้อควรระวังในการเข้าชมครับผม ครับ อันนี้อยู่ภายในสถาน แสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะครับผม ส่วนแสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะครับ ประกอบด้วยตู้ปลาขนาดเล็กนะครับ ที่ฝังอยู่ในผนังนะครับ รอบๆอาคารจำนวน 24 ตู้นะครับ นี่ครับ ที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ เนี่ย จะเป็นตู้ปลาฝังครับจำนวน 24 ตู้ครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นโถงตรงกลางนะครับ โถงตรงกลางเนี่ย โถงตรงกลาง อาคารเนี่ยจะเป็นตู้ปลาขนาดใหญ่ครับ 1 ตู้ครับ กว้าง 8 เมตร ยาว 16 เมตรนะครับ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกับตู้แสดงพันธุ์สัตว์น้ำที่ป่วยด้านนอกของตัวอาคาร จะมีการจัดภูมิทัศน์ให้เหมาะกับตัวอาคารนะครับ อันนี้ครับ ตอนนี้ผมก็พาลูก นะครับ แล้วก็ครอบครัวผมพาดูสัตว์ครับผม ก็เป็นสัตว์น้ำจืดทั้งหมดนะครับ วันนี้มาแสดงครับ โดยแต่ละตู้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของปลาแต่ละชนิดครับผม อันนี้บริเวณอุโมงค์ครับอควาเรียมครับผม ก็ให้เราเก็บภาพได้ครับ สวยนะครับข้างล่าง มีปลาหลากหลายพันธุ์ครับ เราสามารถมองเห็นปลาได้ 360 องศาเลยนะครับ นี่ครับเป็นตัวใหญ่มากครับผม ภายในสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะครับ ก็จะมี air conditioner นะครับ ไว้คอยให้ความสุขสบายครับ เย็นสบายครับ แล้วก็ มีการจัดระบบระเบียบภายในนะครับ ค่อนข้างสะอาดนะครับ เป็นสถานที่ที่น่าเข้าครับ เข้ามาทำการศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศนะครับ ของ สัตว์ประเภทปลาน้ำจืดนะครับ ปลาก็จะมีหลากหลายพันธุ์ครับผม หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ ได้มีโอกาสแวะผ่านมาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ มาเที่ยวสถานพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ผมก็ขากลับแล้วนะครับ ภายนอกก็มีสวนหย่อมนะครับ ตรงข้ามก็บึงพลานชัยครับผม ตอนนี้ลูกผมแล้วก็ครอบครัวก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากที่รับชมครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการท่องเที่ยวใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ